เฮ้ยขี้เกียจเอาออกให้แน่ เอาออกให้แน่
นี่เราเราจะโอเคนะ
เออให้เจ้าเดี๋ยวเอาออกให้แน่ฮะเอาออกให้แน่
<laughs> เออ
บอก ตัวปลอมตัวปลอม
<laughs> โอ้หนังหนัง
แซ่บ อันนี้หนังอย่างหนังวัวหรือหนังฮอลลีวูดโอ้ปลาดุกนาบ่ ตัวใหญ่ดีเนาะ อันนี้จะเป็นปูนาเนาะ ปูนาจะเป็นสีแบบนี้ สบายดีทุกคนเนาะตอนนี้น้องอยู่ที่ตลาดหลักสามเนาะซึ่งตลาดนี้ก็อยู่ที่ท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะตลาดนี้ก็ถือได้ว่าเป็นตลาดหนึ่งที่ว่าใหญ่ที่สุดในท่าแขกเลยเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศด้านในกันเนาะ feel แบบ โอ้คือตลาดโอซี่บ้านน้องเลยเนาะแต่ว่าโอซี่นี่ยังบ่ใหญ่ปานนี้รู้สึกว่ากว้างขวางแฮงเนาะไป ย่างเข้าไปกัน อ่าเนาะตอนนี้ก็ย่างกันเข้ามาแล้วเนาะทางข้างก็จะเป็นรถขายเครื่องเนาะเป็นพวกหมากไม้บ่กล้วยบ่เนาะแล้วก็จะมีบ่อนฝากรถด้านข้างนำ ทางในก็จะเป็นห้างร้านเนาะแต่ว่าเรายังสิบ่ไปเทื่อเราสิย่างเลาะบริเวณนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้นี่รู้สึกว่าเฮ็ดใหม่เดะนี่ทุกคนเนาะ บ่ได้มาดนรู้สึกว่า แล้วเกือบเบิดแล้วเนาะอุ๊ยร้านขายคำเต็มเลยเนาะมีแต่สิมาขายเนาะบ่มีเงินซื้อ ไปเข้าไปด้านใน อืม อันนี้ก็จะเป็นโซนขายของแห้งเนาะ เดี๋ยวไปด้านหน้าก่อน ไป โอ้อ้อยอ้อย อ้อยเต็มเลย ฟอยก้านเท่าไหร่นะ
การแปดพันละเอาการสิบห้า
โอ้
เอาเลย
บัตรออกมาก่อนเด้อ ก้านแปดพันกีบทุกคนเนาะก็ถือว่า
อาบ้านใช่นี่
อัน
ก้อยบ้านก้อยบ้านเขาบอก
ถือกว่าอยู่บ้านข้อยเนาะเพราะว่าอยู่บ้านน้องก็
หน้าโดนโพเนียบ่
สิบห้าพัน
อืม
อืม เดี๋ยวบัดออกมามาหาเพิ่น อ่า ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในกันแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งปลากัน
ปลาดุกหน้าก็มีอย่างลูกลูกห้าสิบพันปลาดุกหน้าน่ะ
โอ้ปลาดุกนาบ่
แม่นเลย
ตัวใหญ่ดีเนาะ
สามสิบแม่นเลยใจดี
โลเท่าไหร่อันนี้
สามสิบพัน
สามสิบพัน อันใด อันใดเจ้า เฮ็ดสั่ง สบายดี ฮะ สบายดี อ้าวคือบ่เว้า
ให้เลยสิเขาเลย
ให้หยังเกาะ
ขอเงิน
ขอเงิน ขอเงินไปเฮ็ดหยัง
สิเขา
เบิ่งซอกเงินก่อนเด้อ เอาแบ่งกัน
ใจ
นบน้ำงามก่อน
ใจ
ขอบใจเฮ้ย โอ้อยู่นี่ขายเป็ดพร้อมนี่ อันนี้มันเป็ดอีหยังนะแม่
เป็ดกา
อ๋อ อันนี้จะเป็นเป็ดกาบ อันนี้ถาดเท่าไหร่
ห้าพันลูกสามจานสิบก็ได้ค่ะลูกเท่าแหละ
เท่าบ่
แม่เลยแซ่บเลยสามจานสิบพัน
สามจานสิบพัน เดี๋ยวรอมึงก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เออมาซื้อใช่แม่เนี่ย
โดยยังบ่ฮู้เทื่อว่าสิจั่งใดกิน
ให้มามาซื้อเลยสามจานสิบสิขายอามาณนี่
โดย
กระเจ้าเอาเฮ็ดจังกินนี่
ลาบเลย
รับเท่าบ่
แม่นเลยแซ่บ
รุดได้รุดรุดได้อยู่บ่
สามอันละสิบพัน
ปกติเท่าไหร่
ห้ากับสิบห้าพอแหละ
เอ ออันนี้ขายคนบ้านเดียวกันเนาะบ่เป็นมาเนาะ
เออ เออ
อันนี้ที่ว่าแม่นจานหนึ่งแม่นบ่นี่
บ่เพิ่นหันขายให้สิบพันน่ะ
อันนี้สิบพันอันนี้
เด
มันเป็นเท่าใหม่เท่าเก่าอย่างเขาเจ้าเบิก
้
แม่แหละเท้าไม้แหละไอ้
กันจังได จะเอามาจากทางไหน
บ้านทำได้เท้าหนองเท้าได้
อ๋อใช่บรรทับเนาะ
เออฟันบ่จื้อเบะ
บ่จื้อเลย
บ่ได้มีขี้เหงื่อได้เท้าเขียวนี่นะแม่แล้วแหละเท้าหนองเท้า
เอามาจากห้วยใดนี่
หนองเท้าเจ้าเคยไปหรือวะ
บอกเคยเลยน้องเท่านี่มันอยู่แถวมันอยู่แถวไหนวะ
บ้อนทำอันมันปิ้นหน้าใช่เดี๋ยวก็ทำประพาเด้
เอออันนี้บ่เออเออเอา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 
เออ มันปิ้นหน้าใช่เด้
สิบพันวะเนี่ยเนี่ย
โดย
เออเออเอา
สิบพัน ขอบใจ
โดยโดย
อ่าซื้อได้ใครมาเด้อ
โดย
นี่ คือเทาเนาะทุกคนเนาะหมดนี่นะ อ่าสิบพันกีบหรือแล้วเราประมาณสามบาทยี่สิบบาท ได้ปากกาหลายไหมขายหมดได้ไปเด้อ
เออมันดีตายอันนี้แหละ
โซนนี้ก็จะเป็นพวกแบบปลาโบปลาปูโบเนาะ อัน อันนี้ขายจากไหน
โลสี่สิบ
ปูอีหยังอันนี้
ผู้แดง
เอามันคือดับ
อืม
มันแนวมันนะนั้น
อันนี้มันอยู่แสมันอยู่ท้องหน้าบ่แม่นี่
จะอยู่เฉยมาแล้ว
อ๋อ มันอยู่ทงนา
ตายรถเดียวปิ้นปิ้นจะไปขายมันขาย อยู่น้ำโคกไอ้
น้ำโคก
เออโคก
อ๋อ
อยู่ตามโคก
เออ
อันนี้อยู่โคก
ความมันเลิก
อืม
เอาปะ
ตัวนี้บ่เป็นปูนาแม่นเนาะ
ผู้แดงเบิด
ปูแดงเพื่อนก็บอกว่าปูแดง
หน้าหน้าน่ะบ่มีมีแต่ผู้แดงเบิดอยู่หั่น
ยานเอาไปมันบ่สิบ่ฮอดเพราะว่าสิเดินทางไกลยานเพิ่นก็เอาตายก่อน
แม่นยมันตายก่อนแม่
ไปฮอดใส่ฮอดเวียง
เวียง
เอาแฟกไปส่งเขาเวียงจะเป็นส่งสามร้อยโล
ปลาต้องบ่อันนี้
แฟกเก็บถุงละห้าโลห้าโลใส่เป๋า
อาชนะ
เท่าไหร่
ข้างรถเมล์โลร้อย
โลเท่าไหร่นาง
โลสี่สิบ
เก็บได้เอาไปตักแก้วอยู่ได้
อ๋อปลาคอใหญ่
ปลาข้อปลานิ่นเด้อ
ปลาปลาธรรมชาติบ่รู้ว่าจะได้นี่
โดยปลาธรรมชาติ
โอ้คือใหญ่เสมอกันแท้ปลานิล
อ่าเนาะเขาสิมาซื้อปูไปตำแจ่วเนาะจะครึ่งโลปูแดงปูนี่นี่ก็จะอยู่โคกอยู่ห้วยเนาะมันมันจะบ่คือปูนานะ
แดง กูหน้าแล้วมันอยู่หนองอยู่ห้วยอยู่น่าน
เอาตัวมันดิ้นเด้อๆๆๆอยู่เด้อแม่ค้าเด้อ
จ้า
นี่ดูนี่ดูพี่พี่เนี่ยเจ้าหูเฮาเดี๋ยวเฮายามันตาย
มันบ่ตาย
บ่ตายบ่
ถ้าบ่ตากแดดแล้วบ่ตายมันตากแดดแล้วมันตายมันร้อน
เฮา เป็น ยามันเมารถสาวพันบ่
มันก็มักอยู่ห้องแอร์คือกัน
<laughs> มันก็มาอยู่ห้องแอร์
แดงมันก็จักอยู่ห้องแอร์คือกัน
ได้ปูมาแล้วสาวพันกีบเนาะหรือประมาณสี่สิบบาทนี่แหละอู้ปลาลาดตัวบักใหญ่เลยตัวบักใหญ่ตลาดขายเท่าไหร่
โลหกสิบ
โอ้โลหกสิบพันอันนี้ไปเอามาแต่น้ำของบ่หรือว่าอยู่ไส
ก็ปลาปลาซิ
ปลาซินปลาเซ
เออปลาเซปลาเซปลาเซบังไฟบะหรือว่าขวดอะไรอีกเออ
<laughs> ขอบเออเซมหาไซขอบใจเลาะไปแถวหนึงก็หมดเงินไปแล้วเนาะสามสิบพันอุ้ยว้าย
อ๋อ เต้า
อันนี้เต่าหรือปลาฝาเต่าขายจังไหน
ตะ
ตัวใหญ่ตัวละแสนตัวน้อยตัวแปด
อันนี้เป็นเขาจะว่ามันเป็นเต้าหน้าบ่เต้าหยังบ่หรือว่ามันเป็นเต้ามันคือว่ามันมีมันมีหลายสายพันธุ์ตัวครับว่า
เต้าเต้าเลี้ยงแล้วมันบ่แม่นแบบนี้
อ๋อ
อันนี้เต่าอีเอามาจะใส่ ธรรมชาติ โอ้เต่าธรรมชาติส่วนหลายมันอยู่ใส่เตาแบบ
อันนี้มันอยู่หนอง อยู่น้ำหนอง
ขอบใจเด้อ
ไปซื้ออยู่ห้างเขาสิบพันสิบสองพัน
อันนี้แห้งหลายอุ้ยหอยหวานเหรอ
เอออันนี้ปูกาดปะ
ของโลสามพัน
อันนี้เป็น
สามสิบห้า
อันนี้เป็นหอยหอมแล้วบ่ฮู้ว่าอยู่ทางบ้านทุกคนมีบ่
เอาบ่ลูก
โลสี่สิบป่ะ
แม่
สามห้าได้บ่
ลูกเอาเบิดเลยบ่ ได้มามันไอ้ผ้าค่ะ เอาเบิดละ
ถุงเท่าไหร่เอามาถุงเท่าไหร่
คิดมันก่อนแหละมันสิมีจักโล
บ่เอาโลเดียวก็พอ
เออ
หอยอันนี้นี่ก็ส่วนหลายก็จะอยู่อันแถวภูแถวผาคือกันเนาะตัวนี้ มันจะทรงแบบเป็นเกลียวๆจั่งซี้แต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งปากมันจะเป็นแบบสีแดงๆ
ลูกเอาเบิดสลัดสิไล่ให้อันนี่แปดโลครึ่งแล้วแปดโลละยา
ว้ายบ่เป็นหยังเอาโลเดียวก็พอ กินบ่หมดเอาโตเอาโตเป็นๆมาได้โตใหม่ๆ
ก็ในแดนปาน
อันนี้แม่นเจ้าไปเอามาแต่ไสน่ะเอื้อย
อยู่ภูอยู่ผาได้นี่ได้
จะมีคนเก็บมาส่งมาเนาะ
แมนหอยอันนี้มาแต่ยมราช
อ๋อยมราช
ยมราชโอ้ยสิบสามเอ้ยสองคนสองห้าสี่สิบพันหอยหอม
สี่สิบพันเนาะหอยหอมหรือว่าประมาณแปดสิบบาทหกโลขอบใจ
สอง ห้า ไว้เด้อขอบใจเด้อ
โดขอบใจได้แล้วปะอันนี้ อันนี้เป็นเขียดนาบ่กบนา
กบ
กบกบกบเลี้ยงบ่กบนา
บ่กบเลี้ยงบ่ได้แม่นกบเลี้ยงกบนาร้อยเลยบ่ได้แม่นกบเลี้ยง
อืมกบเลี้ยงมันจะเป็นสีโบเข้มแบบนี้เนาะ
เออมันที่เป็นกระตูนกระตูน
เออ
อันนี้เป็นหยังอันนี้
เลี้ยงไอ้มันผำ
ฮะ
ผำ
ผำ
เออ
ผำ
อ้าวผำ
เขาเจ้าไปเฮ็ดหยังกิน
ใจออกกินโอ้ใส่ปูใส่กาบ
ผำ
โอ้ เอาบ่เอาหอยไปอ้อมนะไปก้อยไปจามนะจามก็ได้ค่ะ
หอยใหญ่ดีเนาะ
ปุ้นก็ได้
หอยหยังอันนี้คือใหญ่ดีแท้
อันนี้ป่ะ
หอยเชอรี่หอยเชอรี่
ว่าหอยสลี
อ๋อหอยอยู่ตรงหน้าฮั่น
อืม
อยู่น้ำใหญ่ไอ้อันนี้ค่ะ
เออ
เลยตัวใหญ่ไข่น้ำหน่วยน้อย
อันนี้จะเป็นปูนาเนาะปูนาจะเป็นสีแบบนี้
เฮ้ยแซ่บ
มันจะเป็นสีคือคือขี้ตมเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ในขี้ตมเนาะ
อยู่งานเน็ตของงาน
เลย
วันนี้สิพาย่างไปเบิ่งผักหมี่สีซองอยู่ด้านด้านนี้เนาะไปอันนี้ปลาหยังปลาเข่งว่ะ
โอ้ยไม่ไม่ค้าใหญ่เอ้ย มันก็พูโอ้ส้ม ส้มอย่างนี้แม่
ส้มป่า
มีส้มมีส้มอะไรมีมีแต่ส้มปลาบ่
ส้มป่า
อ๋อ ห่อละเท่าไหร่
ห้าพันถังหนึ่งสิบนะ
เท่าไหร่นี่
ห้าพัน
ผักผักเอียงก่อน
ส้มผักกุ้ม
เก็บอยู่แคมโขง
อืม
อ้าว มาซื้ออย่าง
หิวนะ
มาหิวซอยเออ
โอ้หิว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 
ขายขายขายอยู่ไสนี่
อยู่ลุมวังวังเก่าแต่ว่าอันอยู่ทางสุดสื่อสาร
เออย้ายแล้ว
อืม
มาซื้ออย่าง
หิวแล้วกูไปด้วยนี่
เพื่อนอัน
เอาส่งคืน
เพื่อนซื้อไปขายโต้แล้วนี่นะ
มาซื้อเครื่องไปขายว่ะ
แม่นฮะ
คือเปิดร้านสวยแท้
เมาค้าง
โอ้ย
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เป็นรีบอยู่อันกบตาล
เบิด อ่าบ่เอินเลย
เมื่อไหร่สิเมื่อ
กลับแล้วนี่นะสิกลับแล้ว
ไปก่อน
โอเคมาผู้เดียวอ่ะ
แม่น บ่มีบ่มีคู่เลยละหิวนะไปซื้อละ
จะ อ่ะโสดเด้อโสดเด้อผู้ใดอยากมา อ่ะโสดเด้อโสดเด้อซื้ออย่างแนะนำตัวแน่
สื่อวาลีธรรมวงศ์เนาะอยู่วัดปักดงวัดแขกกับขมวนวะนะ
<laughs> โสดเด้อหาเงินเก่งจีบได้แต่ว่าต้องการคนมาหิ้วของซอยตอนนี้
บ่ต้องการคนมาใช้เงินซอย
เอ้ย สโลดได้สเปนโดดบ๊ายบาย อ่ะพอเลยนะห้าพันโดย
มันมาเด้อ
เอาผู้แดงมาล่ะพวกเจ้าห้าล่ะ เช้าพันก็ได้ มัดไว้เร็วมันบ่กัด พวกละเช้า
อันนี้ก็คือที่กับเขาซื้อเมื่อกี้นี่
อืม
เอาซื้อแล้วอันนี้โน่โน่อย่างนี้นี่อันนี้นะ
นอสาร
โอ้
นอคอนแคนนอสาร
โน่คนแข็ง
คอนแคน
คนแคน
อืม
อยู่แถวไหนเอาอยู่แคมป์ของวะหรืออยู่อยู่ไสอันพวกนี้
แล้วอยู่ผูกบัวละพาผม
โอ้อยู่บัวละผ้าเมืองพอได้
ผู้อยู่ผาบ่ได้
โอ้
อยู่บัวละพาเมืองนอหวายนอบุญ
เนาะอันนี้นอบุญบ่
เออนั่นนอบุญ
ขายจังได
มัดสิบห้านอบุญ นอหวายละมัดละสิบอันนี้ก็จานละสิบ
อันนี้เอาเจ้าไปเฮ็ดเจียวกินเด้เนี่ยตามเจียวเห็นบ่
อืมตำเจียวก็ได้อ้อมก็ได้
ขายจังได
ห้าพันละ
ฮะ
ห้าพัน
ขี้เกียจ
อ่า <laughs> นี่บอกเฮ้ย เฮ้ยขี้เกียจเอาออกให้แน่
ค่อยไปหา
เอาออกให้แน่
นี่เราเราจะโอเคนะ
เออให้เจ้าเดี๋ยวเอาออกให้แน่
บ่ได้เด็ก
ฮะเอาออกให้แน่
แต่ย้านกับตัวที่เจียง
จับก่อน
<laughs> เออกันกันแนวละกันแนวเรายานนี่นี่อันผู้อันผู้ปยานนี่
เจ้าโบยานบอก ตัวปลอมตัวปลอม
<laughs>
แกงไหมคะแล้วนี่ ตัวใดตัวใดตัวใดจะแซ่บ
แม่ค้าก็จริงจังแม่ค้ามานี่มานี่มานี่สิเอาให้นี่
ว่าสิเยี่ยมตัวแค่กามาออกให้กันได้อยู่
อืมบริยานเนาะอันไทบ้านเฮาเนาะ
โอ้ย
อันนี้นออีหยัง โอ้นอสัมไพ โดยขอบใจเด้อ
เอาป้าป้าหาชีพไหมนะ
โอ้นี่ห่อส้มนี่นะ
อันนี้ส้มอย่างอันนี้
ต้มหมูสามห่อสิบเจ็ดห่อเศร้า
เจ้าเฮ็ดเองเลยบ่
เฮ็ดเองเลยล่ะ
เอากินเออชาในเช้า
เบิ่งสีถ่ายรูปอะไรแล้วคนดัง ถ่ายไปอวดลูกสาวแล้ว
ขายจังไหนขายจังไหนลืมละ
เจ็ดเจ็ดห่อเศร้า
สาม
เออเอาเจ็ดห่อ
เลย
กินส้มบ่
สมป้า
ใบตองลายอยู่บ่
ไม่ทอดจะว่าวะนะ
หลายอยู่
ได้อยู่
<laughs> บ่ได้ตัวบ่ได้ตัวมันใบตองกับลายอยู่
เอาเอาเอาปลาเรือหมู
เอาหมู
เอาหมู
ขอตัวใบตองลายๆเด้อเอาต้นน้อยๆ
เจ้าเจ้าให้เราจะห่อ
จักใจเรา
สอง
สองสี่
จักใจไหมค่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดเอาแต่เช้าพันหมดละ
เรา น้อยที
<laughs> นั่นแหละที่เหลือก็แม่นแล้วแต่แม่ค้าเพิ่นอยากตื้มให้ เออ โอ้หนังหนัง
หนังแซ่บ
อันนี้หนังหยังหนังงัวหรือหนังฮอลลีวูด บลินน้ำ
บอฟูโลหนัง
หนังไทย หนังลาว
ช่วย
มันมันจะเป็นสีนี่อันนี้สีนี้มันเกิดมาจากหยัง สีผสมอาหาร
ที่ผสมอาหาร
ตัวตัวนี้จะเป็นหนังควายมันบ่
<laughs>
แม่
อืมจะมีหนังวัวบ่
บ่มีบ่มี
อ่ากินเนาะเอาขึ้นรถนี่พอดีแบบสุดยอดเลย
ตุ้งตุ้ง
กินนัว
ตัวตัวเป็นอันนี้มันอย่างขี้เกียจอ่ะ
เก็บห้ำ
โอ้ขี้เกียจทำ
ห้ำ มาทุงดีๆเลย
ขอบใจเด้อ
ขายมาเท่าไหร่
เป็ดพัน
ตอนนี้ก็ช้อปปิ้งซื้อเครื่องซื้อของอย่างแล้วแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะได้ออกเดินทางเมื่อเวียงคืนเนาะกะ ม่วนดีทุกคนเนาะมีเวลาอยากเลาะเพลินๆอยากเลาะโดนๆอยู่เพิ่นหากว่ามาแต่เช้าเนาะก็จะมีเครื่องป่าของดงของกินธรรมชาติหลายกว่านี้เนาะอันนี้มานี่ก็ประมาณสิบโมงแล้วเด้ทุกคนเนาะตลาดก็แบบ สิเริ่มวายแล้วสินะอืม ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะที่ว่าเบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะคันหากไผอยากมาก็มาได้เด้อเนาะทุกคนเนาะตลาดหลักสามท่าแขกแขวงคำม่วนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ ตอนนี้เนาะเรากลับมาเอาฟอยล์ซอยเพิ่นก่อนเด้อนี่ อันหนึงแปดพันกีบเนาะจ้ะเออ
เอาไหม
ตัวนี้เขาต้องได้ไปตากตื่มแม่นบ่
หมดตากอะไรมันแห้งแล้ว
มันแห้งแล้วป่ะ
แม่น
อันนี้เจ้าเฮ็ดเองเลยบ่
แม่น
โอ้ยเจ้าคือเก่งแท้
โอ้ก็บ่เก่งก็เลี้ยงลูกบ่ใหญ่แล้วเนาะ
อืม
เออพวกนี้ก็เลี้ยงลูกบ่ใหญ่ไหม
เออก็ต้องเก่งไปแล้วแหละ
สองอันเท่าใด
ตัวอันที่ห้า
เออเดี๋ยวเขาจ่ายเงิน
เอาละลายๆนี่กว่า
ว้ายมื้อหน้าเฮ็ดหนาๆแม่
เนาะ
มื้อหน้าเฮ็ดหนาๆ
แพงได้ลูกเอ้ย
ฮะ
แพงเท่าไรแข็งฮะ
มันไล่กับต้นทุน
บ่คันเฮ็ดหนาเขาก็อัปราคาเพิ่ม
อืม ตัวอันตัวหน้านะของเจ้าขายอันพัน เออตัวหน้าละสิบพัน
อืม
ตัวหน้าฮะ
ตัวหน้าพูดอะไรแห้งคัก
แม่นเฮ็ดหนาๆโลด
ค่อยแพงก็ซื้อก็ได้ว่ามันดีมันอันนั้นน่ะอันนี้มันไซส์นี่แป๊บเดียวมันก็อันนั้น
อันนี้ก็ดีดีทางดีฮะมาทางบาง
มื้อหน้ามื้อหน้าเฮ็ดหนาๆมาเพื่อเราเลยเด้อ
โดย
ขอบใจเด้อเฮงๆมันๆขายเบิดไวๆอันนี้แม่นไปเก็บมานำมันป่านี่บ่
อืม
ขอบใจขอบใจ นี่ได้แล้วฟอยสองก้านสิบห้าพันกีบเนาะซื้อไปต้อนอีเมลให้อีเมลกดเงินให้เนาะสองก้านสิบห้าพันกับประมาณสามสิบบาทเด้อทุกคนเด้อสองก้านนี่เด้อ
เอาให้สองสาวซะก่อน
เจ้าตลอดไอ้น้องเอ้ย
เบิ่งอยู่ไส
ในเฟซนั่นแหละเดี๋ยวพักละ
หนึ่งสองแฮปหนึ่งสองแฮปหนึ่งสองสี่
โอเค
เอาเลยสามคนเลยไปนี่นะ
เขาเบิ่งตลอดเลยไอ้น้องเขาหาติดตามเจ้าปลื้มเจ้าเลยแท้ได้
แฮ่อืม
ตั้งแต่เพลงอันวันอันเจ้าร้องกับคนไทยนะพี่หาสองคน
ฮักกันเด้ออ้ายเด้อหั่นน่ะ
ฮักกันเด้ออ้ายเด้อเขามักขนาดเลยเขาเบิ่งเจ้าตลอด
ฮ้องได้บ่ล่ะคันมักล่ะ
เขาอายเสียงบอดี
ขอบใจเด้อบ๊ายบายโดย
บ๊ายบายเด้อน้องโชคดีเด้อ
จบแล้วห้อง โอ้ยเพิ่นจื่อเราได้เด้อีตุอีตุ